สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นช่วงใกล้เทศกาลเข้าสงเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นประเพณีของไทย ซึ่งเกิดขึ้นมายาวนาน ในช่วงนี้มีประเด็นในเรื่องของ การรดน้ำดำหัว หลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานภาครัฐ และก็หน่วยงานภาคเอกชน จะมีการ จัด พิธีกรรม จัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทย หรืออาจจะมีบางที่ก็จะจัดกิจกรรมการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ มาคุยกันวันนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องของเนื่องจากว่ามีภาพข่าว เป็นระดับ รัฐบาล ภาพข่าวก็จะเป็น นายกรัฐมนตรี แล้วก็จะมี รัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีเข้ารดน้ำขอพร ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์ต่างๆนานา ว่าเหมาะสมหรือไม่ เพราะว่านายกรัฐมนตรี อายุ น้อย แล้วคนที่ไปรดน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับ คุณพ่อหรือไม่ก็ระดับอาระดับป้าน้าขึ้นไป ก็เลยมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาว่า ทำได้หรือไม่ เหมาะสมหรือไม่ ย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าใครเคยศึกษาแล้วก็อ่านจะพบว่าการรดน้ำดำหัวคำว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในที่นี้ หมายถึง ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ รวมถึงผู้ที่เราเคารพนับถือ และก็ผู้มีพระคุณ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้เห็นภาพ เพื่อจะได้เข้าใจง่าย ๆ อย่างนี้นะครับว่า เหมือนตอนที่เราไป รดน้ำ สามเณร ทั้งที่เรานั้นอาจจะเป็นคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายของสามเณร แต่เราก็ต้องไปรดน้ำเณรน้อย ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร บวชเณรภาคฤดูร้อน แต่เราก็เข้าใจว่านั่นคือถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุน้อยกว่าเรา แต่เขาก็สูงกว่าเราด้วยศีลนั่นเอง เปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้ครับว่านายกรัฐมนตรี อายุน้อยกว่า แต่ นั่นคือผู้บังคับบัญชา หรือว่าผู้ มีพระคุณ หรือว่าในฐานะหัวหน้างานนั่นเอง ให้เรามองในความหมายแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าทำได้หรือทำไม่ได้ เราไม่ได้มองที่อายุอย่างเดียว แต่เรามองที่ตำแหน่ง การเข้าไปรดน้ำขอพรตรงนั้น ก็คือการเอาตำแหน่งตัวเองซึ่งอยู่น้อยกว่า เพื่อไปขอขมา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเคยทำไม่ดี อาจจะเคยพูดจาไม่ดี หรือว่าคิดไม่ดีต่อผู้บังคับบัญชาของเรา การรดน้ำขอพรก็ถือว่าเป็นการไปขอขมานะ แล้วหัวหน้าของเราก็จะให้พร พร้อมกับอวยพรให้เรา จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และก็ประสบแต่ความโชคดีความปลอดภัยในเทศกาลปีใหม่ ที่แต่ละคนแต่ละท่านก็จะเดินทางกลับยังภูมิลำเนาของตัวเอง วันนี้ก็นำประเด็นเรื่องของการรดน้ำดำหัว ซึ่งจริงๆคำว่ารดน้ำเนี่ยเป็นประเพณีทางภาคเหนือ รดน้ำก็คือสระหัว คนเหนือนี่ประเพณีของเขาก็คือ เขาจะอาบน้ำให้ผู้ใหญ่ และก็คำว่ารดน้ำก็คือสระหัวให้ด้วย ส่วนผู้ใหญ่ก็จะดำหัว ดำหัวหมายความว่าหลังจากที่ผู้น้อย ไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องนะครับ รดน้ำเพื่อที่จะขอขมา แต่ปัจจุบันก็เพื่อความสะดวกในแต่ละพื้นที่ก็นำไปปรับใช้โดยจะรดน้ำที่บนฝ่ามือของผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะเอาน้ำที่ลูกหลานเนี่ยหรือว่าลูกน้องนะครับรดบนฝ่ามือเนี่ยก็จะพรมลงที่หน้าหรือว่าที่ศีรษะหรือตามตัว เพื่อบอกว่าเป็นการอวยพรนะฮะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญความร่มเย็น แล้วก็เป็นการอภัยซึ่งกันและกัน ไม่ถือโทษโกรธกัน นี่คือความหมายของคำว่ารดน้ำดำหัว ที่เราสงสัยกันว่าผู้ใหญ่นะก็สามารถมีความหมายได้ตามที่บอกไป ผู้ใหญ่ไม่ได้จับที่อายุอย่างเดียว แต่คำว่าผู้ใหญ่เนี่ยมันยังมีคำว่าผู้บังคับบัญชา ผู้มีพระคุณ หรือว่าผู้ที่เราเคารพนับถือ อาจจะไม่ได้เคารพนับถือในฐานะของอายุน้อยกว่า แต่เคารพนับถือในฐานะที่มีตำแหน่งที่สูงกว่านั่นเอง ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ก็ขอบคุณนะครับ พบกันใหม่ครับ ครั้งหน้า สวัสดีครับ